สวัสดีครับผมโอมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว อุด้งซุปโบว์ของ Lucky Me นะครับผม ทำให้เกรดได้ดูดีมากเลยนะครับดูดิ เออ <coughs> พอแกะออกมาก็ เป็นอย่างนี้นะครับ อืม ข้างในก็จะมีนี่นะครับ ข้างในก็จะมีเส้นนะครับอืมกินออกเลยแล้วก็มีซอสปรุงรสนะครับสองซอง แล้วก็มีส้อมแถมมาในนี้ด้วยนะครับ นี่ครับลวกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ผิว เดี๋ยวค่อยรีวิวนะแป๊บนึงอร่อยดิอร่อยอยู่อร่อยอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือแบบ <coughs> เส้นอุด้งนี่เหนียวนุ่มพอดีเลยแล้วก็แบบ มีกลิ่น มีกลิ่นแป้งแบบชัดเจนมากๆครับอืม ตอนแรกที่ผมแกะซองมาเนี่ยผมคิดว่ามันมันจะ work หรือเปล่าวะไม่แน่ใจอะไรเงี้ยและส่วนน้ำซุปนะครับตอนแรกก็คิดว่ามันจะเค็มนะอืมแต่มันแบบ มันค่อนข้างพอดีนะแบบเค็มนิดๆหน่อยๆเพราะมันรสเทมปุระไงอืม แต่ถ้าใครแบบชอบจืดหน่อยก็เติมน้ำเข้าไปก็ได้ครับซื้อมารสเทมปุระกับรสต้มยำกุ้งนะแต่อันนี้ผมลองรสเทมปุระพอใช้ได้นะครับไม่แย่ไม่แย่อันนี้คือผ่านมาประมาณสักนาทีสองนาทีแล้วน้ำเริ่มอุ่นเส้นมันเริ่มเข้าที่แล้วอืมใช้ได้นะครับ ยังไงอยากไปลองก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับส่วนถ้าใครอยากให้ผมไปลองรีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมีคลิปอีกเพียบเลยนะครับยังไงฝากกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปกินต่อแล้วครับ